คว้าเหรียญทองได้หรือไม่ได้ครับ ยกแรกครับเริ่มต้นขึ้นเตะเจาะล่างไปก่อนถีบไว้ด้วยโอ้ยเขาถีบคืนครับแทบกระเด็นนะครับเพราะว่าเขาใหญ่เหลือเกินครับ ช่วยกันเชียร์ช่วยกันแชร์ครับส่งกำลังใจนักกีฬาไทยให้นักกีฬาไทยครับ แน่นอนครับฝีมือลูกจุกจิกกระดูกมวยประสบการณ์อยู่ที่เราครับ แต่รูปร่างสูงยาวอยู่ที่เขาครับเมื่อสักครู่เขาหวดเข้าก้านคอเลยนะครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับถีบสักกระเด็นเลยครับแทงเข่าซ้าย พยายามกดแขนเอาไว้ครับคมปฏักครับใช้ความเก๋าครับ กดแขนเอาไว้ครับกดคอกดแขนเอาไว้ครับวงใน แข้งซ้ายหน้าครับโอ้ยเตะเข้าไปแม่โดนกระจับหรือเปล่าเลยครับ โอ้จุกเลยครับแม่ อ้าวพักแป๊บหนึ่งครับเตะซ้ายสองแข้งครับเบิ้ลเข้าไป เตะซ้ายอีกทีหนึ่งครับเขาพยายามต่อยหมัดแทงเข่าก้าวเข้ามาเปิดเกมเข้ามา ในต่อในครับในต่อในครับหลักเหลี่ยม แม่เขาบิดจะเทเราเหมือนกันครับเราก็ล็อกคอไว้ครับ ถีบไปเลยครับจับได้ ซ้ายหลุดเจอเตะเจาะล่างขึ้นมา วงในครับ วงในครับ เราพยายามกดแขนเขาพยายาม จะรวบเอวเราไว้เลยครับ โอ้ขึ้นก้านคออีกแล้วครับเตะขวาขึ้นเตะซ้าย นักชกอิสระครับ เดินเกมกดดันอย่างเต็มรูปแบบโดนดักแทงซ้าย คมปฏักครับกลางตำรารับโต้คืนด้วยแข้งขวาเตะซ้ายครับ โอ้ยเจอซ้ายศอกกลับอีกแล้วโอ้ ลูกคาดไม่ถึงก็ต้องระวังเลยครับไม่รู้เขาจะมาแบบไหนเหมือนกันนะครับ นี่ครับพยายามรวมหมัดเข้าใส่เราครับคมปฏักจับไว้แทงขวากระทุ้งขวาไปอีกทีหนึ่งแล้วก็บิดมาครับเนี่ยครับ เล็กกว่าแต่ด้วย หลักเหลี่ยมความเป็นมวยไทยครับ แข้งขวาเตะเข้าไป เตะซ้ายเตะขวาครับ นี่ครับโอ้โห spinning back kick ครับ ไม่รู้จะมาแบบไหนเหมือนกันครับ กระตุกมาเหลี่ยมนี้ครับแทงซ้ายคืนโอ้โห ลูกกระตุกลูกแก้แทงคืนทำได้สวยเลยนะครับคมปฏักเตะซ้ายไปครับ เขาจับได้ แต่ว่าเราขวางเอาไว้ครับ จะเทเราแต่ทำไม่สำเร็จนะครับ ผลีผลามไม่ได้ประมาทไม่ได้ครับศอกกลับมาอีกแล้วครับ แม่อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาศอกกลับเอาดื้อๆเลยครับ เตะซ้ายครับคมปฏักเจอศอกกลับอีกแล้วครับ แล้วก็ บิดลูกนี้ครับ เขาล้มลงไปก้นจำเบ้า หมดยกแรกครับ
กันหน่อยครับต้องมาลุ้นกันต่อครับสำหรับยกนี้ครับ พงศธรเรืองน้อยหรือว่าคมปฏักออัจฉริยะนะครับคะแนนตามไปนะครับยกแรกครับต้องเร่งหน่อยครับ โอ้อาซาดุลล่าตอนนี้อ่าโดนเตะกระจับไปเลยครับ กรรมการก็เตือนเลยครับแม่มันก็ไม่ได้ตั้งใจเลยครับ เขาสูงกว่ายาวกว่าโอ้โหถีบขวาอาซาดุลล่าน่ากลัวจริงๆครับ นักชกจากสังกัดอิสระรายนี้ครับโอ้โหแข้งซ้ายมาครับคมปฏักแต่ว่าหมัดของอาซาดุลล่านี่ก็ออกตลอดครับต้องเร่งออกครับ คมปฏักแข้งซ้ายมาโอ้โหซ้ายเต็มๆครับแต่ว่าอาซาดุลล่านี่ถึงตัวทันทีครับเหวี่ยงมาแทงเข่าซ้าย โอ้ดูแล้วใจจริงๆครับอาซาดุลล่าอ้าวล้มลุกคลุกคลานกันไปครับทั้งคู่ ลุกขึ้นมาว่ากันต่อโอ้ถีบขวาครับยาวดึงศอกกลับครับอาซาดุลล่า โอ้ต้องมาดูกันที่แรงปะทะแล้วครับอาซาดุลล่าก็แรงครับคมปฏักก็แรง อาจจะต้องอาศัยลูกเนื้อเนื้อเลยครับคมปฏักครับ โอ้แข้งซ้ายดีครับ ถีบตามเข้าไปเจอแข้งขวาอาซาดูล่าเข้ามาโอ้โหซอยเข่าครับแบบนี้ครับ แต่ทีมงานบอกให้เบียดเข้าไปครับ เบียดเข้าไป โอ้โหดูครับชนด้วยนะครับอาซาดูล่าเจอเหวี่ยงล้มลงไปอีก แม่ลงไปมากๆนี่ เริ่มจะหายใจแล้วโอ้โหดูครับปาทาลูกพัก เดินเข้าไปหาคมปฏักครับอาซาดูล่า ป้ายมาตี ต้องยกกำแพงกั้นเลยครับอาซาดูล่า ต้องเดินเบียดเดินบิดให้มากกว่านี้ครับคมปฏัก จะดึงศอกกลับครับตอนนี้เริ่มจะป้อแป้ป้อแป้เลยครับ อยู่ที่คมปฏักแล้วครับจะพลิกมาโอ้ย แข้งขาตอนนี้มันอ่อนไปหมดเลยครับ โอ้โหดูครับตาเริ่มลอยครับยังถีบหน้าได้อยู่ครับคมปฏักเดินเข้าไปขวามาตีได้ไหมตีเข้าไปหน้าขาตีหน้าขา โอ้โหอาซาดุล่าก็โต้นะครับอาจจะพลิกอีกครับ แหมมองเวลาซะแล้วครับ ทางด้านของอาซาดุล่า เดินเข้าไปโอ้ต่อยลำตัวพลิกเอาคมปฏักลงไปบ้างครับ แต่ของเรารีบลุกขึ้นมา ถีบหน้าครับโอ้โหแทงเข่าเนื้อเนื้อครับคมปฏักรวบมาตีหน้าขา แม่ตอนนี้ครับไปอยากจะกอดด้วยนะครับอาซาดูล่าโอ้โหเข่าขวาครับเจอไปเริ่มจะอ่อนแรงลงครับแต่ว่าแม่ลูกถีบเขานี่มาตลอดครับเจอเข่าเข้าไปตอนนี้ตัวลอยตัวโยนแล้ว แม่แกรัก scoreboard จริงๆครับผ่านไปมองครับเมื่อไหร่จะหมดเวลาครับแต่ว่าโดนนี่ครับลูกตีหน้าขาของคมปฏักครับ ทำเอาซาดูล่านี่ป้อแป้ป้อแป้ไปแล้วครับโอ้โหอัดเข้าไปครับตีเข้าไป ตีเข้าไปครับย้ำๆซ้ำๆไหวไม่ไหวครับอาซาดูล่า โอ้โหต้องเอียงตัวให้เลยครับ ช่วงท้ายปลายยกครับ หมดยกที่สอง โอ้โหเดินแข้งขา
โอ้หวาดเสียวเลยนะครับ ไม่ง่ายครับ ยกนี้ชิงดำแล้วครับ แทงเข้าไปครับ แทงเข้าไปครับ เจาะทั้งหน้าท้องเจาะทั้งหน้าขาครับ แผนของคมปฏักครับเข่าของคมปฏักนี่ครับต่อยหมัดไป เดินครับเสียบเข้าไป จับได้ตีดีครับชิงทำชิงแทงก่อนเลยครับ ถีบไว้เจอหมัดคืนครับ ยกที่แล้วนี่เห็นคมปฏักแทงหน้าขาคู่ต่อสู้แต่ละจึกนี่โอ้โหเสียวแทนครับอ้าวเขาศอกกลับมาหมัดเวียงมา หมัดขวาค่อยเสยไว้ครับคมปฏักจับได้ล็อกล็อกล็อกแล้วก็ขวางขวางเอาไว้กำแพง แตกหรือเปล่าครับ โอ้ คมปฏักแตกครับ แตกตรงไหนครับ ต่อยได้ไม่ได้ครับ ลุ้นแล้วครับ แต่ว่าเจ้าตัวพยักหน้านะครับบอกได้ครับหมอได้ครับหมอ หมอบอกโอเคครับโอเคค่ะเอาลุยต่อครับแม่ใจชื้นไปหน่อยครับ อ้าวทีนี้ต้องระวังแล้วครับตัวเองมีตำหนินะครับมีแผลครับคมปฏัก แล้วยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายยกชิงดำด้วยผ่านสองยกที่เสมอกัน ลุยครับเก็บหน้าเก็บตาลุยวงในครับคมปฏักเสียบเข้าไป เตะเข้าไป เขาถีบไว้ก่อนเราเตะขวาคืน ในเสียบเข่าขวา เราเสียบเข่าขวาครับ แทงเข่าซ้ายเขาจับได้จะเทเราจะเทเราแล้วนี่ครับ กรรมการแยกไว้ก่อน ซับเลือดให้นิดนึงครับ ลุยครับ มุดหน้ามุดตาเข้าหากระตุกซะเลยครับเหลี่ยมนี้ครับ เน้นที่ในครับเดินเข้าไปเตะขวาครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าเจอถีบไว้ก่อน เขาจะล้วงลำตัวเรามาเราแทงเข่าขวาขึ้นไป อ้าวเบรกเกมแป๊บหนึ่งครับ อ้าวชกต่อครับเช็ดเลือดเสร็จชกต่อครับ ยกสุดท้ายเหลือประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับอ้าวเททิ้งไปเลย ลุกขึ้นมาครับเสียบเข่าขวาแทงเข่าซ้ายจับได้จับได้จะเทเขาเขาไม่ล้ม ถีบไว้ก่อนคมตักเดินเข้าไป เขาเดินมาเราถีบไว้ดักแทงเข่าขวาซะเลยครับแทงขวาแทงขวาแทงเข้าไป พยายามเหวี่ยงหมัดกับหลังพยายามศอกกลับครับเราจับไว้ จับได้ครับพยายามสอยเข่ารัวๆครับกรรมการแยก ลุยครับ ต่อยไม่โดนเหวี่ยงไม่โดนครับนักชกอิสระ อ้าวแล้วเขาเทเราล้มลงไปครับโอ้ หมดยกสุดท้ายครับ ได้ลุ้นแล้วครับได้บิดแล้วครับได้เสียวแล้วครับ โอ้ นี่แหละครับอืม